สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปูจะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ปูหายหน้าหายตาไปไหน ปูไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าปูยุ่งอยู่กับ ที่บ้านปูนะคะ ตอนนี้นะคะปูก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้นไม้บริเวณบ้านปู บริเวณบ้านไม่ใช่บ้านปูนะคะ <laughs> ปูก็พูดผิดพูดถูก บริเวณรอบบ้านปูนะคะ แล้วตอนนี้ปูก็ จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าตอนที่มีพายุเข้ามานะคะ ต้นไม้บ้านปูนะคะ หักระเนระนาดเลยนะคะเพื่อนๆ เวลามันมามันมาแรงมากๆเลยนะคะ ตอนที่ปูถ่ายวิดีโอนี่ก็คือ เวลามันอยู่ในกล้องมันดูเหมือนไม่ค่อยแรง แต่ว่าเวลาข้างนอกจริงๆนะคะ เวลาจริงๆที่เวลามันมีพายุมานะคะ มันจะดังวู้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังคานะคะ บริเวณรอบบ้านนะคะ จะได้ยินเสียงลมพัดแรงมากเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งบ้านปูนะคะ มันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ แล้วเวลามันหักนะคะ มันไม่ได้หักแค่กิ่งสองกิ่งนะคะเพื่อนๆ มันหักทั้งที่มันยืนต้นเลยนะคะ เห็นต้นสนใหญ่ๆนี่นะคะเพื่อนๆ ข้างหลังบ้านปูนะ มันหักถอนรากถอนโคนเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือมันหัก เป็นตอขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือมันเหมือนยืนต้นล้มเลยอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าดินข้างหลังบ้านปูมันเป็นดินอ่อนนะคะ แล้วต้นสนต้นใหญ่นะคะ อายุก็ประมาณหลายสิบปีนะคะ มันยังล้ม ลงมาปูนอนอยู่ในบ้านนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ เวลามันมา อันนี้ดีนะคะ ที่ปูถ่ายนี่มันเป็นเวลาตอนเย็นๆนะคะ มันมา แต่ว่าเวลามันมากลางคืนมันล้มนะคะ เพื่อนๆ ปูได้ยินเสียงดังโครมปูนึกในใจแล้วนะคะ ว่าต้นไม้บ้านปูตรงที่ใดที่หนึ่งมันต้อง โค่นลงมาแน่เลย แล้วตื่นเช้ามาปูไปดูนะคะ เพื่อนๆ จริงๆค่ะ มันล้มทั้งแบบยืนต้นล้มเลยค่ะ เพราะว่ามันขุดเอารากเอาดินขึ้นมาแบบเป็นกำบังได้อะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปูไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ปูมาถ่ายตอนที่มันมีพายุตอนช่วงกลางวันให้เพื่อนๆดูเฉยๆ แล้วก็มันก็มีต้นไม้หักอยู่ข้างในข้างหลังบ้านอีกอะค่ะ เวลามันมาทีนึงมันไม่ได้มาทีเดียวนะคะเพื่อนๆ มันพัดมานะคะ ประมาณ5นาที10นาทีมันมาเป็นลูกๆ มันมาเป็นชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่นี่ แล้วก็อากาศที่นี่มันค่อนข้างจะมีฝน แล้วมันเป็นอากาศที่ชื้นนะคะ เวลามันมีฝนแล้วดินมันก็จะชื้น เวลาลมมันมาแรงๆ มันจะถอนรากถอนโคนต้นไม้ได้ง่ายอะค่ะ แล้วเวลาที่มันมีต้นไม้มันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนะคะเพื่อนๆ เวลาหน้าร้อนมาหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นร่มเงาให้เราแล้วมันก็ดูเป็นธรรมชาติดูสวยงาม แต่ว่าเวลามันมีพายุมาทีหนึ่งมันก็น่ากลัวนะคะ แต่ว่าบริเวณหลังบ้านนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ห่างไกลตัวบ้านปูนะคะ แล้วก็นี้ก็คือมันจะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่ปูมาเดินสำรวจนะคะ วันนี้ดีหน่อยอากาศดี มันมีแดดนะคะ แต่ว่ามันก็หนาว แล้วมันเป็นวันที่ บริษัทที่ปูให้เขามาตัดต้นไม้เขามาทำการตัดต้นไม้ให้ปูนะคะ ก็คือปูจะเอาต้นสน ใหญ่ๆบริเวณหน้าบ้านปู แล้วก็ต้นเมเปิลนะคะ หน้าบ้านปูออกให้หมดนะคะนี่ก็คือเป็นงาน ชิ้นแรกนะคะ ก็คือครั้งแรกนะคะ ให้เขามาตัด ต้นไม้ใหญ่ รอบๆบ้านปูลงก่อนนะคะ แล้วก็นี้ปูก็มาเดินสำรวจดูนะคะ ต้นไม้ที่มันแก่แล้วก็มันค่อนข้างจะมีปัญหาเวลาลมพัดมาแรงๆ ก็คือกิ่งมันจะหักบ่อยๆ แล้วก็เป็นต้นไม้เก่าๆที่มันเป็นมอสแล้วก็มันผุนะคะ ปูก็จะให้เขาทำการตัดลงให้ปูนะคะ อันนี้มันจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งปูก็มาเดินสำรวจดูเผื่อว่ามันมีต้นไม้ต้นไหนที่มันแก่ที่ปูไม่สามารถตัดลงได้ปูจะให้เขาตัดลงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นอีกแถบนึงนะคะเพื่อนๆ แถบที่ปูจะให้เขาตัดต้นไม้ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าแถบนี้ในอนาคตปูจะเอาบ้าน Factory Home นะคะ มาลงนะคะเพื่อนๆ ปูก็เลย จะให้เขาตัดต้นไม้ลงให้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็ ปูก็มาเดินสำรวจแล้วก็ถ่ายทำไว้นะคะ เพราะว่าเวลาตัดต้นไม้ลงแล้วปูก็จะได้เอาไว้เปรียบเทียบนะคะ ว่าตอนที่มีต้นไม้บรรยากาศรอบบ้านปูเป็นแบบไหน แล้วหลังจากตัดต้นไม้เรียบร้อยแล้ว หลังบ้านปูจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปูก็ ดูซ้ายดูขวานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในการตัดสินใจตรงนี้ก็คือ ปูตัดสินใจมานานแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็น แผนที่ปูกับเคนเคยวางกันไว้นะคะ ว่าเวลาปูกับเคน ป่วยหรือปูแก่กันนะคะ ที่เดินขึ้นบ้านไม่ไหว ปูก็อยากได้บ้านชั้นเดียวมาไว้บริเวณแถบนี้นะคะ ตอนแรกปูก็ล้มเลิกไปแล้วค่ะ แต่ทีนี้ก็คือปูก็มานั่งคิดนะคะว่า ปูอยากทำให้มันเสร็จทุกอย่างที่ปูเคยแพลนไว้นะคะ ปูก็เลยจะไม่ล้มเลิกนะคะ ปูก็เลย จัดการแล้วก็วางแผนใหม่นะคะ แล้วก็ทำด้วยตัวปูเองนะคะ ปูก็ ให้บริษัทเขามาเคลียร์ ตอนนี้ก็คืออยู่ในการดำเนินการนะคะเพื่อนๆ ก็คือมันไม่สามารถตัด เสร็จได้ในวันเดียวนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดแผนที่ปูวางไว้นี่ก็คือหลายวันนะคะ กว่าเขาจะมาทำการตัดให้ปู ให้หมดนะคะ แล้วในการตัดต้นไม้นี่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ถูกนะคะ อันนี้ปูก็เดินสำรวจนะคะ ว่าปูจะเอาตรงไหนลงบ้าง แล้วต้นไม้ช่วงตรงไหนที่ปูจะเก็บนะคะ ข้างหน้านั้นก็คือ ช่างเขากำลัง ตัดอยู่นะคะ จะเห็นรถขาวๆนะคะ รถเครนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่ ช่างตัดต้นไม้เขาจะขึ้นไปในเครนนะคะ เพื่อที่จะไปตัดกิ่งลงก่อนถึงจะตัดต้นนะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วต้นไม้ที่ปูให้เขาตัดนี้ค่อนข้างจะต้นใหญ่นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันมีอายุมากกว่า10 ปีนะคะ ตอนนี้ปูก็เดินมาข้างหน้านะคะ เขาตัดต้นเมเปิลออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยากดูว่าต้นเมเปิล ตอนที่มันมีใบแล้วก็ต้นสูงนะคะ มันเป็นแบบไหนย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะคะ ที่ปูถ่ายให้ดู แล้วบริเวณแถบนี้ปูจะให้เขาตัดลงให้หมดเลยนะคะ เขาจะค่อยๆตัดเล็มกิ่งข้างบนก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะใช้เครนเพื่อที่จะมีคนนะคะ หรือมีช่างตัดต้นไม้ขึ้นไปในเครนนะคะ เพื่อที่จะไปตัดทอนทอนทอนลงมาทีละครึ่งทีละครึ่งนะคะ เพราะว่าเขาตัดทีเดียวมันค่อนข้างจะอันตรายนะคะ เพราะว่ามันต้นสูงแล้วมันต้นใหญ่นะคะ แล้วมันมีอายุมากกว่า10 ปีนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ปูก็ให้เขาตัดเป็นท่อนฟืนนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำฟืน เวลาเข้าหน้าหนาวมาหรือมีพายุเข้ามานะคะ ไฟมันจะดับนะคะ แล้วเวลาช่วงที่หน้าหนาวก็จะหนาวมากนะคะ ปูก็เลยให้เขาตัดเป็นท่อนๆ เพื่อที่ปูจะเอาไว้ทำฟืน เวลาถ้าเกิดไฟดับมาปูก็จะเอาฟืนไม้ ที่ปูให้เขาตัดเนี่ยค่ะ เอาไปใส่ในเตาผิงนะคะ เพื่อที่จะทำความร้อนนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าบ้านปูมีเตาผิงข้างในบ้าน ก็คือแบบ ทุ่นไปได้เยอะค่ะ คือมันสามารถช่วยให้ปูอุ่นขึ้นมาได้นะคะ แล้วนี่ก็คือจะเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ หลังจากที่บริษัทตัดต้นไม้เขากลับไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่สามารถที่ จะตัดหมด ได้ในวันเดียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะนัดเราว่าเขาจะมาวันไหนอะไรยังไงนะคะ แต่นี่ก็คือเขาตัดไปได้เยอะแล้วค่ะ แล้วพอเขาตัดเสร็จนะ ปูรู้สึกว่าปูคิดไม่ผิดค่ะ เพราะว่าปูชอบบริเวณบ้านที่มันโล่งๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่มีใบไม้เวลาหน้าฟอมาหรือหน้าใบไม้ร่วงมาปูจะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเวลาใบไม้มันร่วงแล้วมันทำให้บ้านสกปรกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปูก็เลยให้เขาตัดแล้วอีกอย่างหนึ่งปูอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆ ปูก็เลยชอบบ้านที่มันโปร่งและเวลาเรามองเห็น อะไรที่ง่ายๆนะคะ ปูไม่ชอบต้นไม้ที่มันเยอะแล้วมันปกคลุมนะคะ แต่ถ้าปูอยู่สองคนโอเค แต่ถ้าปูอยู่คนเดียวปูชอบ ให้มันโล่งนะคะ เวลามีอะไรมาหรืออะไรเงี้ย ปูจะได้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ อันนี้ปูก็ให้เขาตัดไปเรียบร้อยเลยนะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ ที่มันเก่าแล้วค่ะ แล้วมันก็ผุด้วย ปูก็เลยให้เขาตัดลงให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นบริเวณ หน้าบ้าน แล้วมันก็เป็นบริเวณช่วงเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ปูก็สำรวจนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้อีกทางฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นต้นสนใหญ่นะคะ ปูไม่ได้ให้เขาตัดเอาลงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าบริเวณช่วงนี้ปูจะเก็บไว้นะคะ เพราะว่า ข้างหลังบ้านปูก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่า บ้านปูมันอยู่ติดถนน ต้นไม้ใหญ่บางทีมันช่วยเราได้นะคะ เพื่อนๆ ก็คือมันสามารถบัง ป้องกันไม่ให้ปูได้ยินเสียงรถมากนะคะ เพื่อนๆ เวลากลางคืนบางที ได้ยินเสียงแบบมันก็ทำให้เราตื่นได้นะคะ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่ก็คือมันเหมือนมัน cover ให้เรา อีกทางหนึ่งนะคะ กลับมาดูที่เก่านะคะ ปูถ่ายแล้วถ่ายอีกนะคะ เพราะว่าปูตัดสินใจเขาตัดลง ปูก็เลยอยากเก็บภาพไว้นานๆ แล้วไว้ดูนะคะ ว่าตอนที่มันมีต้นไม้มันเป็นแบบไหน กับการไม่มีต้นไม้เป็นแบบไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าปูตัดต้นไม้ลงนะคะ เวลาหน้าร้อนมาเงี้ย แดดมันจะส่องหลังคาบ้านปูแล้วก็หลังคากระหลาดบ้านปูนะคะ มันจะทำให้ไม่เป็นมอสนะคะ แต่ถ้ามันมีต้นไม้เยอะๆ มอสมันจะขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้กระหลาดหรือหลังคามันผุเร็วนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มันมีใบไม้ มันก็ทำให้ใบไม้ร่วง แล้วมันก็ทำให้สกปรกไปอีกแบบนึง ปูชอบแบบอะไรที่มันสะอาดนะคะ ปูไม่ค่อยชอบอะไรที่มันสกปรก แล้วถ้าเกิดมันหน้าหนาวมาฝนตกแล้วมันแฉะอีก ไหนจะใบไม้มันก็เลยดูไม่ค่อยสะอาดตานะคะ แต่ระยะเวลาการหลังจากที่ปูตัดต้นไม้ลงทั้งหมดนะคะ หลังจากที่ จะเคลียร์เอาต้นไม้เอากิ่งไม้ออกก็ต้องใช้เวลานะคะ เพื่อนๆ ปีเดียวคงไม่เสร็จนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าปูจะมาลงให้ดูนะคะ หลังจากที่ปูตัดต้นไม้เรียบร้อยแล้วเป็นแบบไหน และเดี๋ยวปูจะลงแบบบ้านที่ปูไปดูมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ